ตรึบนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ผีแดงแผลงฤทธิ์วันนี้เราอยู่กับช่วงคุยหลังเกมอ้าวทำไมกล้องเป็นจอเล็กซะแล้ว <laughs> พอเป็นจอใหญ่นะเอาละครับวันนี้เรามาคุยหลังเกมกับศึกใช้คำว่าเป็นศึกที่มีสภาพอารมณ์เหมือนคนเป็นไบโพล่าสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ manchesterunited หลายๆคนน่าจะทราบไปแล้วนะครับว่าเมื่อคืนนี้ เอฟ เอ ครับเองได้ทั้ง สี่ ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ manchesterunited เจอกับทางไบรตันนะครับแล้วก็แมนซิตี้พวกเขาได้เจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหลังเกมของทัพปีศาจแดงเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับว่าการเจอกับเจ้าสัวนี่มันเกิดอะไรขึ้นต้องยอมรับว่าดราม่าเต็มไปหมดส่วนรายละเอียดของเกมมาดูฟอร์มการเล่นของนักเตะหน่อยครับว่าในวันที่ยูไนเต็ดเองไม่พร้อมซึ่งไม่พร้อมโคตรบ่อยนะช่วงหลังนี้เป็นยังไงบ้างนักเตะแต่ละคนดูแล้วสามารถต่อยอดหรือผลงานไปในทิศทางไหนนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio เพราะนี่คือผีแดงแรงฤทธิ์ ถ้าไม่พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ชนะจะไม่มีช่วงนี้เลยนะ <laughs> ไม่ว่าถ้าถ้าแพ้นี่คือจบเลยครับไม่รู้จะแรงฤทธิ์ไปไหนครับเรามาดูรายละเอียดของเมื่อคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับ manchesterunited เองเมื่อวานนี้การจัดตัวผู้เล่นนี่ต้องยอมรับว่าหลายๆคนบอกพี่เรา rotation หรือเปล่าพูดได้เต็มปากเต็มคำไม่ได้ rotation แต่เรามีแค่นั้นจริงๆนะมิดฟิลด์คู่กลางมันเมื่อวานนี้เลือกใช้เป็นทางมาเซล สบิเซอร์ยืนคู่กับทางสกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคู่กับริซันโดมาติเนสสามตัวทำเกมเหมือนเดิมครับบูโน่ซานโชแล้วก็แรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นพี่ว่าวของเรานี่แหละนะครับถือว่าเป็นชุดที่ยูไนเต็ดน่าจะพร้อมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าทั้งตัวคาเซมิโร่เอยอีลิกเซนเอยยังไม่พร้อมนะครับเฟสเองช่วงหลังนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนะครับตัวแอนโทนีซันโตสเพิ่งหายไข้กลับมาเลยยังไม่ได้ลงนะซึ่งเริ่มเกมขึ้นมานี่ต้องยอมรับครับว่า manchesterunited ด้วยความพร้อมของตัวนักเตะหรือแม้กระทั่งสภาพร่างกายเป็นรองฟูลแลมอย่างเห็นได้ชัดนะครับฟูลแลมเองแผงมิดฟิลด์ตัวกลางของเขาพวกบ๊อบบี้รีดแฮร์ริสันรีดเปาลินยาหรือแม้กระทั่งอันเดรสเปเรล่าเด็กเก่าของทาง manchesterunited เล่นดีเล่นดีเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเขาโดนนำก่อนด้วยแต่จุดเปลี่ยนก็มาจากที่ทัพ manchesterunited เองนี่คือได้จังหวะจุดโทษพร้อมกับใบแดงเดี๋ยวเรามาดูมาคุยรายละเอียดของเรื่องใบแดงกันนะแล้วสุดท้ายแมนยูได้จุดโทษแล้วตีเสมอหลังจากนั้นยูไนเต็ดเองกลับมาเล่นดีในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าถึงสองคนแล้วจบเกมเนี่ยชนะไปได้สามต่อหนึ่งนะครับเรามาดูรายละเอียดของนักเตะของแต่ละตัวกันหน่อยดีกว่าครับคนแรกที่ไม่ต้องพูดถึงใช้คำว่าไม่ใช่ไม่ต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอาของทัพปีศาจแดงนี่ตอนนี้มันมันมันเป็นมากกว่าผู้รักษาประตูไปละหลายๆคนบอกมันจะเป็นไปมากกว่านั้นได้ยังไงพี่คือ เด เค อาร์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้ manchesterunited ยังอยู่ในรูปเกมที่ควรจะเป็น เราอย่าลืมนะครับว่าการที่ manchesterunited ในช่วงหลังสามารถกลับมาได้สามารถตีเสมอได้หรือแม้กระทั่งพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะหนึ่งใน key man ตัวสำคัญคือหลวงพ่อเดของเราเลยดาวิด เด เค อาร์ ใช้คำว่าป้องกันประตูลูกยากๆแล้วโชว์จังหวะ super save บ่อยมากๆเมื่อวานเนี่ยนะลูกที่เสียประตูเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นจังหวะบอลชะแลมและเข้าไปเจอมิโตวิชแปรจ่อๆประมาณสามหลาอันนั้นไม่ว่ากันแต่จังหวะเซฟของทางแอนโทนีโรบินสันนะแบ็กซ้ายจอมเติมของทางฟูแลมปั่นด้วยขวาบอลจะเสียบโคนเสาอยู่แล้ว เด เค อาร์ ยังใช้คำว่าพุ่งปัดออกแบบปลายนิ้วลูกโขกของทางมิโตวิช ลูกจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วดูจากภาพครับคือมันไม่ใช่แค่การปัดออกนี่มันคือ super save นะคือกลายเป็นว่าพอ เด เค อาร์ สามารถรักษาสกอร์ที่ตามหลังแค่ลูกเดียวได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอมันเป็นบอลถ้วยอ่ะพอคุณตามหลังแค่ลูกเดียวอ่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เข้าใจไหมครับจังหวะที่จะกลับมาลองจินตนาการว่าถ้าลูกพวกนี้เนี่ย เด เค อาร์ เซฟไม่ได้แล้วฟูลแลมมาโดนไล่ออกในนาทีที่แบบเจ็ดสิบแต่ตามหลังอยู่สองลูกถามว่ายูไนเต็ดจะกลับมาได้ง่ายขนาดนี้ไหมนี่แหละครับคือเหตุผลหนึ่งว่าทำไม เด เค อาร์ ถือต้องได้รับคำชมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดเองสามารถอยู่ในเกมที่ต้องการได้ไม่ใช่เป็นคนกำหนดเกมก็จริงแต่พยายามรักษาเพดานการกลับมาไม่ให้ต่ำลงไปกว่านี้หลวงพ่อเดนี่คือต้องสู้ฮกเลยครับแล้วลูก super save อยากให้คนไปดูไฮไลท์นะหรือไปดูจังหวะ super save ของลูกมิโตวิชโขกกับลูกปั่นด้วยขวาของแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายของทางฟูลแลม ปัดได้ยังไงต้องใช้คำว่าอย่างนี้เห็นภาพช้ายังตกใจเลยนะแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดไม่เขาเรียกว่าไม่หนักไปกว่านี้เพราะอย่าลืมนะครับว่าก่อนที่ฟูลแลมจะโดนไล่ออกเนี่ย manchesterunited รูปเกมไม่ได้เรื่องเลยต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางเก็บไม่ได้พอมิดฟิลด์คู่กลางเก็บไม่ได้แล้วบอลยูไนเต็ดอย่าลืมว่าบอลยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยมันใช้ประสิทธิภาพของมิดฟิลด์แดนกลางค่อนข้างเยอะแดนกลางจะเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับเกมบุกจะดีไม่ดีอยู่ที่แดนกลางริมเส้นจะขึ้นดีไม่ดีอยู่ที่แดนกลางกองหลังจะดีไม่ดีอยู่ที่แดนกลางคือมันคือ หัวใจสำคัญของของยูไนเต็ดในยุคของอีริกเทนฮากเลย แล้วเทนฮากเองก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้ในกรณีที่ยังไม่มีคาเซมิโร่กับเอริกเซนนั่นแหละครับคือจุดแล้วก็แผลใหญ่ๆของ manchesterunited เลยนะครับว่าจะทำยังไงในกรณีที่ manchesterunited ต้องเล่นทุกถ้วยเล่นทุกนัดแล้วต้องพร้อมทุกนัดต้องหาแดนกลางเพิ่มต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะอ้าวเราข้ามจากหลวงพ่อเอไปคราวนี้เรามาดูคู่เซนเตอร์กันหน่อยดีกว่าคู่เซนเตอร์เมื่อวานนี้เป็นทางมาร์ติเนสกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าการเล่นของมาร์ติเนสกับแฮร์รี่แม็กควายนี่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอย่างที่บอกคือส่วนหนึ่งมันเชื่อมมาจากแดนกลางด้วยพอแดนกลางไม่สามารถสกรีนบอลได้พอแดนกลางไม่สามารถเซตจังหวะได้จังหวะหลุดของฝั่งตรงข้ามมันเจอเซนเตอร์เลยแล้วเซนเตอร์อย่างริซันโดมาร์ติเนสกับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยริซันโดมาร์ติเนสเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าพอพอตัวเองต้องเป็นคนดักจังหวะหรือเป็นคนเข้าจังหวะสองก็ทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ และลิซันโดมาร์ติเนสกับแฮร์รี่แม็กควายถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่พยายามจะเข้าจังหวะแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับมันเลยกลายเป็นว่าการเล่นของสองคนนี้เนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแต่ด้วยรูปแบบการเล่นมันเหมือนกันมากเกินไปมันไม่มีความเป็นหยินหยางเหมือนตอนลิซันโดมาร์ติเนสยืนคู่กับวารานลิซันโดมาร์ติเนสเข้าจังหวะแรกวารานดักบอลแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับทางวารานแฮร์รี่แม็กควายดักจังหวะแรกวารานลองบอลมันมันมันแบบนั้นอ่ะมันจะดูสมดุลมากกว่ามันเลยกลายเป็นว่าแม็กควายกับมาร์ติเนสเนี่ยบอลมันเหมือนกันเกินไปพอมันเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นว่าจังหวะเข้าปะทะหรือจังหวะเข้าพวดเนี่ยมันไม่มีเพื่อนซ้อนซึ่งหลายๆจังหวะเห็นได้ชัดครับว่าจังหวะเข้าพวดของมาร์ติเนสเมื่อคืนนี้ก็มีหลายจังหวะที่ไม่สามารถเอาทางมิโตวิชหรือแม้กระทั่งตัวแฮร์ริสันลีดได้สุดท้ายมาร์ติเนสก็ต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่แล้วจังหวะของแฮร์รี่แม็กควายพอเจอมิโตวิชเอยเจอวิลเลียนเอยก็มีปัญหาถือว่าคู่เซนเตอร์คู่นี้ถ้าให้ยืนคู่กันปัญหาเกิดแน่นอนต้องมีเขาเรียกว่าหนึ่งคนมารักษาสมดุลซึ่งในมานั่งสำรองตอนนี้ก็มีแค่ลินเดเลิฟถามว่าลินเดเลิฟเองสามารถลงมารักษาสมดุลได้ไหมตามจริงโดยปกติน่าเป็นลินเดเลิฟนะเพราะว่าแม็กควายยืนคู่มาร์ติเนสมันเหมือนกันเกินไปครับมันเหมือนกันเกินไปมันเลยทำว่ามิติเกมรับของแมนยูมันดูแข็งๆดูทื่อๆเท่าไหร่ส่วนด้านซ้ายด้านขวาลุคชอกับวานบิซาก้าเองเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าแทบจะไม่มีบทบาทเท่าไหร่นะครับส่วนมากเป็นการเขาเรียกว่าพยายามพาบอลขึ้นจากครึ่งสนามเท่านั้นเลยเหตุผลหลักที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอย่างที่บอกแดนกลางพอแดนกลางไม่สามารถเชื่อมแบ็กได้แดนกลางไม่สามารถเชื่อมปีกได้หรือแดนกลางไม่สามารถเชื่อมได้เชื่อมหน้าได้เกมของทาง manchesterunited คือจบจบเลยครับหกสิบนาทีแรกนี่ยูไนเต็ดเล่นกับฟูลแลมยูไนเต็ดมีดีกว่าแค่เป็นเจ้าบ้านรูปเกมโอกาสยิงจังหวะเข้าทำการ tackle เปอร์เซ็นต์การส่งบอลฟูลแลมดีกว่าทุกอย่างนี่แหละครับปัญหาหลักของแดนกลางแล้วแดนกลางเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับแดนกลางของทาง manchesterunited ใช้ทางสกอตแม็กโทมิเนกับทางซาบิเซอร์ซึ่งต้องยอมรับว่าคู่นี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นคู่ที่ อาจจะต้องใช้เวลาจูนหน่อย เพราะหลายๆจังหวะทั้งตัวสกอตแม็กโทมิเนกับสวิตเซอร์เนี่ยเหมือนวิ่งไปคนละทิศคนละทาง มีความขยันอันนี้ไม่เถียงแต่ความขยันของสกอตแม็กโทมิเนกับซาบิเซอร์เองเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆว่ามันวิ่งพ่านเกินไปมันวิ่งดูไม่เป็นระบบจังหวะที่ควรจะมาเชื่อมบอลไม่อยู่จังหวะที่ควรจะเติมก็ไม่เติมแต่จังหวะที่เพื่อนกำลังเชื่อมบอลดันไปเติมอะไรประมาณนี้เลยครับซึ่งดูแล้วเนี่ยค่อนข้างขัดหูขัดตากับคู่มิดฟิลด์นี้เลยสกอตแม็กโทมิเนช่วยจังหวะรับได้ดีแต่การพาบอลจากแผงมิดฟิลด์ขึ้นไปถึงกลางสนามเนี่ยสกอตแม็กโทมิเนยังถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต้องเสริมเลยเพราะว่าการพาบอลขึ้นด้านหน้าของสกอตแม็กโทมิเนค่อนข้างไม่ดีเอาซะเลยส่วนของทางซาบิเซอร์นี่ซาบิเซอร์โอเคครับเมื่อวานนี้เนี่ยเขาทำประตูได้ซาบิเซอร์เองใช้คำว่าทำประตูได้แต่ถ้าดูจากการเชื่อมเกมหรือการเล่นตำแหน่งของซาบิเซอร์อย่างที่ผมบอกครับดูวิ่งเยอะดูขยันแต่ไร้ทิศทางการต่อบอลการเตะเข้ามาเชื่อมหรือแม้กระทั่งการประสานงานกับบูโน่เฟอร์นันเดสซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เหตุผลหลักเพราะว่าพอมันไม่เห็นผลปุ๊บแดนกลางฝั่งตรงข้ามมันข่มเราอยู่แดนกลางฝั่งตรงข้ามอย่างเปารินยาอันเดสเปเรล่าแฮร์ริสันรีดบ๊อบบี้รีดของทางฟูแลมใช้คำว่าข่มของแดนกลาง manchesterunited แบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะคือคนละเรื่องเลยนะครับใช้คำว่ากลายเป็นคนละเกรดเลยมันเลยกลายเป็นว่าสบิตเซอร์เองเนี่ยถ้าเอาตั้งแต่นาทีหนึ่งถึงนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยถือว่าไม่มีบทบาทกับเกมเท่าไหร่แต่มาได้ตอนในช่วงที่ ฟูแลมโดนไล่ออกแล้วสบิตเซอร์เข้ามาจิ้มเข้าไปนะครับเป็นคนยิงลูกที่สองนะถือว่าก็ยังดีแก้ตัวได้จากลูกยิงนะครับนะถัดจากสบิตเซอร์แดนกลางอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับบูโน่เฟอร์นันเดส โบโน่เฟอร์นันเดสเองเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับต้องใช้คำว่า คือฟอร์มการเล่นของบูโน่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องปรบมือให้แล้วยอมรับความเป็นบูโน่คือบูโน่เป็นทุกอย่างของทีม ตำแหน่งด้าน แบ็คมีปัญหาบูโน่ไปช่วยซ้อนเซนเตอร์มีปัญหาบูโน่ไปช่วยรับแดนกลางมีปัญหาบูโน่ไปช่วยไล่กองหน้ายิงไม่ได้บูโน่ไปช่วยยิงเข้าใจความหมายไหมคือคือบูโน่เฟอร์นันเดสเมื่อวานนี้แทบจะเล่นเกือบครบตำแหน่งนะเห็นเขาทุกส่วนของสนามจริงๆอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากไม่ได้มีความหวือหวามากหรือแม้กระทั่งไม่ได้มีเอฟเฟกต์กับเกมเท่าไหร่แต่บูโน่เมื่อวานนี้กดไปสองลูกจากลูกโทษแล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชมบูโน่เฟอร์นันเดสเลยคือเจอเขาทุกส่วนของสนามจริงๆในบางจุดที่เพื่อนบางตำแหน่งหลุดตำแหน่งบูโน่ช่วยซ้อนลุคชอหลุดตำแหน่งบูโน่มาซ้อนวานบิซาก้าหลุดตำแหน่งบูโน่มาซ้อนสกอตแม็กโทมิเนหลุดตำแหน่งบูโน่ลงไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับจังหวะเติมขึ้นของแฮร์รี่แม็กควายบูโน่ลงมายืนคู่กับทางริซันโดมาติเนสคือบูโน่เมื่อวานนี้ดีแต่มันไม่ได้ดีมากแต่มันดีดีแบบดีทุกอย่างอะคือแบบความขยันของบูโน่ไม่ ไม่เสียเปล่าใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า ความขยันของบรูโน่เฟอร์นันเดสเมื่อวานนี้เป็นความขยันที่ทำให้ energy ของ manchesterunited มันยังมีอยู่นะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับ มันทำให้ energy ของ manchesterunited ยังมีอยู่ทั้งทั้งที่สถานการณ์ในเวลานั้นต้องยอมรับว่า manchesterunited เป็นรองค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความขยันของบรูโน่นี่แหละ มันทำให้แมนยูยังดูมีความรู้สึกว่ายังมีฮึดยังมีแรงสู้ต่อประมาณนั้นเลยครับ ถือว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสเมื่อวานนี้นี่ต้องได้รับคำชมเลยนะนะแล้วก็จังหวะที่ได้ทั้งลูกจุดโทษ หรือแม้กระทั่งจังหวะลูกปิดกล่องลูกที่ สาม ของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ถือว่าเป็นการเล่นประสานงานได้ขั้นดีครับ ส่วนตัวที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดเลยคือเจออันนี้เลยครับ ไอตัวแอนโทนีซันโตสเดอะมุนของเรานี่เองแอนโทนีซันโตสนี่ลงมาได้ถูกที่ถูกเวลานะ จังหวะเริ่มใบแดงเนี่ยก็เป็นทางซานโตสนะครับ ตัดจากขวาสุดแล้วแทงให้กับเจดอนซานโช แต่จังหวะล็อกหลบของซานโชเนี่ยยิงไปติดแขนวิลเลียมแล้วโดนใบแดงไปนะ ส่วนลูกที่ สอง ก็เป็นทางซานโตสเนี่ยครับพยายามตัดเข้ามาแล้วช่วยให้ manchesterunited ได้สวน ถือว่าเป็นตัวสำรองที่เมื่อวานนี้ลงมาแล้วมี Impact กับเกมค่อนข้างเยอะนะแอนโทนีซานโตสนะครับ ส่วนวิงซ้ายวิงขวาตัวจริงของทาง manchesterunited เองเนี่ยต้องยอมรับว่า manchesterunited เองทั้งตัวมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็จดอนซานโชเนี่ยโดนตัดออกจากเกมเพราะว่าคู่นี้โดดเดี่ยวไปหน่อย อย่างที่บอกพอแดนกลางมันไม่สามารถเชื่อมเกมได้ แบ็กเติมยากวิงไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าปล่อยวิงวิ่งเฉยๆ แล้วเลี้ยงจี้เฉยๆนะเปอร์เซ็นต์มันจะได้นะมันน้อยอยู่แล้ว เพราะฝั่งตรงข้ามเวลาเขารับเขารับเสร็จแล้วเขามีตัวซ้อน ถ้าแบ็กสองข้างเติมไม่ได้ ริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ไม่ต้องสืบเลย ส่วนหน้าเป้าอย่างเวกฮอตนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับเวกฮอตเองเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าเป็นกำลังหลักในการช่วยวิ่งไล่ซะส่วนใหญ่นะ เหตุผลหลักเพราะว่าแดนกลางเราสู้เขาไม่ได้ พอแดนกลางสู้ไม่ได้เวกฮอตเองจากหน้าเป้าก็ต้องดันตัวเองมาเป็นมิดฟิลด์บางทีเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก บางทีเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่สิ่งหนึ่งที่เวกฮอตช่วยได้ค่อนข้างเยอะคือลูกกลางอากาศนะ ความสูงของเขายังเป็นประโยชน์กับทีมนะครับ ถือว่าจบเกมไปครับ manchesterunited ชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเตะที่เวมบลีย์ช่วง ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ในเดือนเมษายนนะ ถือว่าโปรแกรมในช่วงเมษายนนี่เร้าใจ เอฟ เอ ครับก็เตะยูโรปาลีกก็เตะทัพปีศาจแดงนี่จะเอาให้ได้นะบอลถ้วยเนี่ยต้องมีอีกสักถ้วยเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของใบแดงของทางฟูลแลมกันหน่อยดีกว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆคนน่าจะทราบรายละเอียดละฟูลแลมเมื่อวานเนี่ยจังหวะโดนใบแดงเขาโดนทีเดียวสามใบนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบฟูลแลมเองโค้ชคนแรกเนี่ยไปก่อนเลยครับ จังหวะไปโวยวายผู้ตัดสินนะครับ ส่วนลูกใบแดงที่สองเนี่ยเป็นของทางวิลเลียน วิลเลียนเนี่ยจังหวะโดนใบแดงนี่คืออย่าลืมทุกวันนี้เรามีกล้อง เรามี วี เอ อาร์ จังหวะโดนใบแดงของวิลเลียนมันชัดเจนด้วยกฎและเงื่อนไขอยู่แล้วครับกองหลังตัวสุดท้ายเจตนาใช้มือชัดเจนคือยังไงก็โดนใบแดงพร้อมเสียลูกจุดโทษส่วนใบแดงที่สามของมิตรวิทนี่แหละหลายๆคนบอกโอ้อาจารย์เล่นตัวดูนู่นนี่นั่นแต่กฎของทางอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องการ protect กรรมการค่อนข้างชัดเจนนะ การที่นักเตะออกปฏิกิริยาหรือสัมผัสกรรมการในเขาเรียกว่าในทิศทางหรือเจตนาที่ไม่ดีกรรมการมีสิทธิ์ให้ใบแดงได้โดยไม่ต้องคิดเลยนี่คือกฎที่ตามจริงต้องรู้ทุกคนอยู่แล้วแต่เมื่อวานนี้มิโตวิชไปเหมือนหลุดน่ะจังหวะวิลเลียนโดนใบแดงแล้วเข้าไปต่อว่าตามจริงที่อังกฤษต่อว่าน่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่สังเกตไหมครับว่านักเตะของอังกฤษนี่เวลาต่อว่ากรรมการนี่ใช้คำว่าฟักทองออกเต็มอากาศเลย คือด่ากันยับเลยแต่กรรมการก็ทำได้แค่ยิ้มและก็อธิบายแต่การโดนตัวกรรมการนี่ถือว่าเป็นกฎสำคัญนะครับเหตุผลหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าที่อังกฤษเนี่ยมันมีกรรมการที่เป็นผู้หญิงด้วยกฎเกี่ยวกับเรื่องการโดนตัวของทางกรรมการถือว่าเป็นกฎที่ค่อนข้างชัดเจนและซึ่งมิโตวิชเองคือตามจริงสถานการณ์แบบนั้นแกไม่ควรไปเดือดขนาดนั้นน่ะแกไม่ควรไปเดือดขนาดนั้นแล้วสุดท้ายพอมิโตวิชโดนเนี่ยเรียบร้อยเลยครับใบแดงสามใบเกมเปลี่ยนเลยนะmanchesterunited comeback มาได้แล้วหลายๆคนถามพี่แล้วไอ้กฎใบแดงพวกนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจตามจริงนอกจากกรรมการแฟนบอล แฟนบอลที่ลงในสนามนักเตะไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายหรือเข้าไปปะทะกับแฟนบอลนะ นี่คือกฎ protect ของทางอังกฤษเขานะครับพูดง่ายๆว่าถ้าแฟนบอลลงมาสนาม แล้วแฟนบอลพยายามจะทำร้ายเราและเราไปทำร้ายคืน โดนใบแดงนะครับ กฎเขาเขียนชัดเจนนะครับแฟนบอลข้างสนามอยู่ติดข้างสนามจะด่าเราขนาดไหนจะขว้างปาสิ่งของในขนาดไหนเราไม่มีสิทธิ์ตอบโต้นะนี่แหละครับคือกฎของอังกฤษที่ที่หลายๆคนมองข้ามไปว่าเฮ้ยทำไมมันมีอะไรแต่เพียงว่ามันเป็นการ protect ซึ่งส่วนเรามีหน้าที่เป็นนักฟุตบอลเรามีหน้าที่ติดบอลเตะบอลอย่างเดียวประมาณนั้นเลยแล้วครับแล้วมิโตวิชเมื่อวานนี้ไปเสียท่านะครับคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เลยโดนใบแดงทีเดียวสามใบเลยแล้วใบแดงตรงนี่หายห่วงเลยครับฟูแลมเองนี่ช่วงท้ายฤดูกาลอาจจะต้องค่อยๆประคองตัวเองแต่ด้วยสถานการณ์ของทางฟูแลมเองก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับถือว่าเมื่อวานนี้เป็นอะไรที่แบบคือแทบจะไบโพล่าแดกเลยนะหกสิบกว่านาทีแรกนี่ทัพ manchesterunited คือกุมขมับครับเล่นยังไงคือเล่นเหมือนรอโดนต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับรูปเกมสู้กับทางฟูแลมไม่ได้เลยกลายเป็นฟูแลมเป็นทีมใหญ่ไปเลยครับ manchesterunited แค่ได้ประคองตัวแต่ก็เป็นทางฟูแลมเองครับใช้คำว่า create จังหวะพระเจ้าให้กับทัพปีศาจแดงด้วยใบแดงแล้วก็ลูกจุดโทษหรือกลายเป็นว่าสุดท้ายครับ manchesterunited กลับมาได้แบบปาฏิหาริย์เลยนะโอ้ถ้าไม่โดนไล่ออกเนี่ยผมมองว่าไม่มีหาทางกลับมายากครับคือถ้าฟูแลมไม่โดนไล่ออกหรือโดนลูกจุดโทษเนี่ยผมว่าทัพ manchesterunited เนี่ยหาทางกลับมายากนะแต่ก็ถือว่าเรียบร้อยครับเส้นทางสู่ถ้วยที่สองของทาง manchesterunited ครับรอบรองชนะเลิศไปเจอกับไบรตันเตะสนามเป็นกลางนะครับใช้คำว่าเตะสนามเป็นกลางนะครับที่เวมบลีย์หมดเลย ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม นะครับ ถือว่า ลองจินตนาการอะ แมนซิตี้เจอเชฟฟิลด์อะมองขาดขาดแมนซิตี้ผ่านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ไม่น่ายาก อืม ขนาดเบิร์นลี่นะ จ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพพวกยังล่อซะเจ็ดเม็ด <laughs> ส่วนเน้นแมนยูเจอไบรตันเนี่ยสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าในลีกเนี่ยบ้านใครบ้านมันถูกไหมในลีกนี่สลับกันนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าคู่ชิงเป็นยูไนเต็ดกับซิตี้ เจ็ดเคจัดไปห้ากะโหลก <laughs> ว่าเอาโอเคมากนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเพราะนี่คือผีแดงแรงฤทธิ์ครับ เจอกันทุกวันที่ผีชนะนะครับผม แล้วเจอกับคอนเทนต์อื่นๆมากมายของ อีซ้าย Studio อย่าลืมกดติดตามหรือกดไลค์ให้กับ อีซ้าย Studio สำหรับวันนี้ไปละครับ สวัสดีครับผม ใจคำว่าเจอกันทุกวันชนะ วันแพ้ไม่ต้องมีอ่ะมันแผงไม่ออกแผงฤทธิ์ไม่ออกนี่